สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ คลิปนี้เรามาชมนะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับต่อนกอีลุ้มนะครับ เป็นเซตต่อของนกอีลุ้มนะลูกค้าที่ยังไม่มีอุปกรณ์อื่น ที่ยังไม่มีอุปกรณ์เลยนะครับผมนะก็ผมแนะนำเป็นเซตนี้เลยนะครับ จะมีทั้งเซตพร้อมต่อนะมีชุดบ่วงลำโพงนะครับผมแล้วก็ตัวนกเรามาดูนะครับในหนึ่งเซตจะมีอะไรมั่งนะครับผม นะเรามาดูแรกๆนะฮะตัวนกนะก็จะมี2แบบก็คือแบบยางแล้วก็แบบหุ่นสตาฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานหุ่นสตาฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานหุ่นสตาฟ นะเป็นงานสตาฟทั้งเนื้อนะครับคุณลูกค้านะฮะ เป็นงานสตาฟทั้งเนื้อเลยนะครับผมตัวนี้ จะเป็นตัวเมียนะครับผมแล้วก็ จะมีตัวผู้ นะจะมีตัวผู้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวผู้นะครับผม นะเป็นมีหงอนแดงตรงหัวนะครับผม นะ ตรงหัวจะมีหงอนแดงก็คือตัวผู้นะครับผม แล้วก็ เรียบร้อยสำหรับงานนกสตาฟนะก็จะมีทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับ จะมีทั้งสองเลย แล้วก็สำหรับงานนกยางนะครับ ก็จะมี แค่ตัวผู้นะครับผมจะมีแค่ตัวผู้ งานนกยางนะครับผมงานกลางปีกนะครับ สวยๆนะครับผม นะก็จะมี3แบบนะสำหรับงานนกนะก็คือนกสตาฟ จะมี ตัวผู้แล้วก็ตัวเมียแล้วก็นกยางก็จะมีแค่ตัวผู้นะครับผม นะครับ แล้วก็มาดูต่อไปเป็นงาน บ่วงนะบ่วงก็จะมี2แบบก็คือ แบบเดี่ยวแล้วก็แบบผีเสื้อนะครับ แบบเดี่ยวแล้วก็แบบผีเสื้อนะสำหรับแบบเดี่ยวนะครับ ก็จะมีของ31หลัก ถ้าแบบผีเสื้อก็จะมีของ21หลัก42บ่วงนะงานสวยชัดเจนนะครับคุณลูกค้า นะครับ จะมีตัวล็อกพร้อมนะเรามาดูรายละเอียดของตัวบ่วง ตัวบ่วงตัวนี้นะ ใช้ตัว S ทองเหลืองนะครับ ในการทำเป็นตัว S นะเป็นห่วงแล้วก็หลักยาว7นิ้วเป็นหลักเหล็กนะครับผมหลักเหล็กงานพันหลักแบบเกลียว ต่อด้วยสาย PE นะครับต่อด้วยสาย PE เหนียวชัดเจนนะครับรับน้ำหนักได้ถึง42กิโลนะครับสายตัวนี้แล้วก็มีตัวล็อกนะฮะมีตัวล็อกทุกบ่วง นะจะมีตัวล็อกนะฮะโอเค นี่ก็สำหรับบ่วงเดียวนะครับ แล้วก็บ่วงผีเสื้อนะครับ ก็จะเป็นชุด21หลัก42บ่วงนะฮะ ก็ ตัวนี้ก็จะมี2ข้างนะจะมีรังทั้ง2ข้างเลยสำหรับลูกค้าที่จะรับนะครับตัวนี้ นะ ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบใช้แบบไหนนะแบบผีเสื้อหรือแบบเดี่ยว ลูกค้าเลือกได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวลำโพงก็จะเหมือนกันนะสำหรับตัวลำโพงก็จะมีแบบเดี่ยว ก็คือจะมีทั้งเสียง แมมเสียงแล้วก็ตัวลำโพงนะครับแบตอึดประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับตัวนี้บลูทูธได้ด้วยนะครับผมนะ สำหรับลูกค้าที่จะรับเป็น ชิ้น รับแยกนะครับผมก็ได้นะครับแบ่งนะผมแบ่งเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้แบบตัวนกอย่างเดียวหรือลำโพงอย่างเดียวก็สามารถซื้อได้ นะผมแบ่งขายแยกด้วยนะครับผม โอเคนะครับก็ในหนึ่งเซตก็จะมีตัวนกนะก็จะมีตัวบ่วง แล้วก็ตัวแมมเสียงแล้วก็ลำโพงนะครับเสียงนะครับผม ในหนึ่งเซตนะสำหรับลูกค้าที่มีของลำโพงหรือมีชุดเสียงอยู่แล้วก็รับแค่ตัวนกหรือรับแค่ตัวบ่วงก็ได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะลูกค้าอยากใช้แบบไหนนะครับผมอยาก ลองเอาแบบไหนหรืออยากเอาเป็นเซตนะครับที่ยังไม่มีของอะไรอยากเอาเป็นเซตเอาไปต่อได้เลยก็ได้นะครับผมมีเป็นเซตด้วยนะครับผมก็มีเก็บเงินปลายทางนะสำหรับลูกค้าที่ สนใจนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม นะฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับของค่ายบังอีนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลากันตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับผมนะครับ เบอร์ติดต่อใต้คลิปนะครับผมนะสวัสดีครับ